คุณเคยได้ยินคำว่า ราชันชุดขาวไหม แค่ได้ยินชื่อ ทุกคนก็คงนึกถึงภาพทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก เรอัลมาดริด สโมสรที่ชื่อของพวกเขาไม่ได้แค่เป็นทีมฟุตบอล แต่เป็นตำนานที่โลกต้องจารึกเอาไว้ แต่กว่าที่พวกเขาจะมายืนบนจุดสูงสุดของโลกได้ เรื่องราวมันไม่ใช่แค่การชนะในสนามเท่านั้น มันเต็มไปด้วยการต่อสู้ การล้มลุก และการสร้างตัวตนจากศูนย์ ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งนักเตะและแฟนบอลทั่วโลก จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ไม่มีใครคาดคิด ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง ณ กรุงมาดริดประเทศสเปน กลุ่มหนุ่มชาวสเปนกลุ่มเล็กๆ รวมตัวกันเพราะมีสิ่งเดียวที่เหมือนกัน คือความรักในฟุตบอล พวกเขาไม่ได้มีสนามหรูหรา ไม่มีเงินมหาศาล มีเพียงแค่ลูกฟุตบอลหนึ่งลูก และความฝันที่อยากจะสร้างทีมของตัวเองขึ้นมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสโมสรมาดริดฟุตบอลคลับ ก่อนที่ในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ พระเจ้ากษัตริย์อัลฟองโซที่ สิบสาม จะพระราชทานคำว่า Real แปลว่าราชัน ให้กับสโมสร จนกลายเป็นชื่อเรอัลมาดริดที่เรารู้จักกันในวันนี้ แต่การจะขึ้นมาเป็นราชัน มันไม่ใช่เรื่องง่าย ฟุตบอลในสเปนยุคนั้น เต็มไปด้วยทีมคู่แข่งอย่างบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดที่ต่างก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน เรอัลมาดริดต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี กว่าจะคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามสอง เส้นทางที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือด แพ้บ้าง ชนะบ้าง แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปจากทีมนี้คือ ความเชื่อมั่นในความฝัน สิ่งที่ทำให้เรอัลมาดริดกลายเป็นตำนานจริง ๆ เกิดขึ้นในยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส เมื่อสโมสรตัดสินใจสร้างทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก พวกเขาดึงซูเปอร์สตาร์จากทั่วโลกมารวมกัน ไม่ว่าจะเป็นอัลเฟรโด ดิสเตฟานโน เฟเรนซ์ ปุสกัส และฟรานซิสโก เกนโต ทีมชุดนี้ไม่ใช่แค่เก่ง แต่เหนือกว่าทุกทีมที่โลกเคยเห็น พวกเขาคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือที่ปัจจุบันเรียกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติดต่อกันถึง ห้า สมัย ระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าหก ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ ลองคิดภาพดูนะ ทีมทีมเดียวที่ชนะติดต่อกัน ห้า ปีซ้อนในทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป เสียงเชียร์กึกก้องในซานติอาโกเบอร์นาเบลก้องไปทั่วโลกฟุตบอล และนั่นคือช่วงเวลาที่เรอัลมาดริดถูกยกให้เป็นทีมแห่งศตวรรษ พูดถึงเรอัลมาดริดจะไม่พูดถึงซานติอาโกเบอร์นาเบลก็คงไม่ได้ สนามแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด และไม่ใช่แค่สนามฟุตบอล แต่มันคือบ้านของความฝัน เป็นสถานที่ที่ทุกตำนานของราชันชุดขาวได้ถูกจารึกลงไป ทุกครั้งที่ทีมลงสนาม เสียงแฟนบอลหลายหมื่นชีวิต ดังก้องราวกับจะสั่นสะเทือนทั้งเมือง เสียงตะโกนฮาลามาดริดไม่ใช่แค่คำเชียร์ แต่มันคือจิตวิญญาณของสโมสรที่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรอัลมาดริดจะไม่ยอมแพ้ สิ่งที่ทำให้เรอัลมาดริดแตกต่างจากทีมอื่น ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัลที่เต็มตู้ แต่คือทัศนคติที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่านักเตะคนไหนก้าวเข้ามาในทีมนี้ พวกเขาจะถูกปลูกฝังให้เชื่อว่า เราต้องเล่นเพื่อความชนะ เราต้องสู้จนวินาทีสุดท้าย เพราะเสื้อตัวนี้มันไม่ใช่ของเราคนเดียว แต่มันคือความภาคภูมิใจของแฟนบอลทั้งโลก ลองคิดดูนะ ทีมฟุตบอลทีมหนึ่ง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกได้ยังไง คำตอบคือ เพราะพวกเขาไม่เคยยอมแพ้ ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน ไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไร สโมสรนี้ก็หาทางกลับมาได้เสมอ จากยุคของดิสเตฟาโน จนถึงยุคปัจจุบันที่มีคริสเตียโนโรนัลโด เซกิโอ รามอส ลูก้าโมดริช คาริมเบนเซม่า และนักเตะอีกหลายคน สิ่งที่เหมือนกันคือ หัวใจของผู้ชนะ
คุณเคยได้ยินคำว่ากาลาติกอสไหมครับ มันเป็นชื่อที่โลกฟุตบอลใช้เรียกยุคหนึ่งของเรอัลมาดริด ยุคที่พวกเขารวบรวมซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกมารวมกันไว้ในทีมเดียว เหมือนดวงดาวนับร้อยที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้า และแน่นอน มันทำให้โลกทั้งโลกต้องจับตามอง หลังจากยุคทองของดิสเตฟาโนและปุสกัสผ่านไป เรอัลมาดริดก็เหมือนทีมใหญ่หลายทีมที่ต้องเจอช่วงเวลาตกต่ำ ผลงานไม่เสถียรเหมือนเดิม แชมป์ที่เคยได้มาง่ายๆ กลับห่างหายไปหลายปี ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ทีมยังคงแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถสร้างภาพลักษณ์ราชันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนยุคก่อนๆได้อีกแล้ว จนแฟนบอลเริ่มถามกันว่า หรือว่านี่คือจุดอันสุดของตำนาน ปี สองพัน ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อฟลอเรนติโน เปเรสก้าวขึ้นมาเป็นประธานสโมสร เขามีวิสัยทัศน์ที่บ้าบิ่นและทะเยอทะยานที่สุด เราจะไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอล แต่จะเป็นทีมที่รวมซุปเปอร์สตาร์ของโลกเอาไว้ในทีมเดียว นั่นคือจุดเริ่มต้นของนโยบายที่ถูกเรียกว่ากาลาติกอส ซึ่งหมายถึงเหล่าดวงดาวในภาษาสเปน ปี สองพัน เปเรสทำสิ่งที่เขย่าโลกฟุตบอล เขาซื้อหลุยส์ฟีโก้ซุปเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนาซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลของเรอัลมาดริด ภาพแฟนบอลบาร์ซ่าปาลูกหมูย่างใส่ฟีโก้ในสนามคัมนู ยังคงเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ แต่ในมุมของเรอัลมาดริด การได้ฟีโก้ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะ แต่มันคือการประกาศสงครามว่าราชันชุดขาวกำลังจะกลับมา หลังจากนั้นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกก็ทยอยกันเข้ามา มีซิเนดินซีดาน เพลย์เมเกอร์ชาวฝรั่งเศส ที่ถูกซื้อมาจากยูเวนตุสด้วยค่าตัวสถิติโลกในตอนนั้น โรนัลโด นาซาริโอ กองหน้าชาวบราซิล ที่โลกยกให้เป็นเทพเจ้าแห่งการยิงประตู เดวิดเบคแฮม ไอคอนลูกหนังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่เพียงแต่มีฝีเท้า แต่ยังเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกในเชิงการตลาด และยังมีโรเบโต คาร์ลอส ราอูล กอนซาเลส และอีเค กาซิยาสที่เป็นหัวใจสำคัญของทีม ลองจินตนาการนะ เวลาเรอัลมาดริดลงสนาม มันไม่ต่างอะไรจากการดูทีมรวมซุปเปอร์สตาร์โลกอยู่ในทีมเดียวกัน ปี สองพันสอง นัดชิง ยู อี เอฟ เอ Champions League ที่กลาสโกว์คือวันที่โลกได้เห็นเวทมนต์ของกาลาติกอส เรอัลมาดริดเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน และในเกมนั้น ซีดานยิงประตูสุดสวยด้วยลูกวอลเล่เท้าซ้าย ลูกยิงที่ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ คืนนั้นเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ เก้า และยืนยันกับโลกว่า ราชันชุดขาวกลับมาแล้ว แต่การรวมซุปเปอร์สตาร์มากเกินไป ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดี กลางยุค สองพันห้า ทีมเริ่มเจอปัญหาภายใน ทั้งการจัดการที่ยากขึ้น ความกดดันมหาศาล และความคาดหวังที่สูงลิบ จนผลงานไม่เสถียรเหมือนเดิม หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า กาลาติกอสคือความสำเร็จหรือแค่ภาพลวงตา แต่ถึงอย่างนั้น ความตื่นตระลึงที่พวกเขาสร้างขึ้น ก็ยังทำให้เรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่คนทั่วโลกจับตามอง และเป็นแรงบันดาลใจให้นักฟุตบอลรุ่นใหม่ อยากใส่เสื้อสีขาวแห่งเกียรติยศ เมื่อพูดถึงเรอัลมาดริดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะข้ามซีเนดินซีดานไปไม่ได้ จากนักเตะที่ยิงประตูในนัดชิง ยู อี เอฟ เอ Champions League สองพันสอง เขากลายเป็นโค้ชที่นำทีมเข้าสู่ยุคทองครั้งใหม่ ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ซีดานพามาดริดคว้า ยู อี เอฟ เอ Champions League สาม สมัยติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ สิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกในฟุตบอลสมัยนี้ แต่ราชันชุดขาวก็ทำได้ ภาพโรนัลโดกระโดดโขกทำประตูเหนือกว่านักเตะยูเวนตุส ภาพรามอสโฮมตีเสมอในนาทีสุดท้าย ภาพเบลยิงจักรยานอากาศใส่ลิเวอร์พูล ทั้งหมดกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราวของกาลาติกอสสอนเราได้หลายอย่าง ข้อแรก การรวมซุปเปอร์สตาร์มากมายไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งสำคัญคือการทำงานเป็นทีม ข้อที่ สอง บางครั้งการตัดสินใจที่กล้าหาญอาจถูกวิจารณ์อย่างหนัก แต่ถ้าคุณเชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเอง วันหนึ่งโลกก็ต้องยอมรับมัน และสุดท้าย ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การสร้างภาพ แต่คือการสร้างตำนานที่คนรุ่นต่อรุ่นยังพูดถึง ยุคกาลาติกอสอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ก็เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ทำให้ชื่อของเรอัลมาดริดยิ่งใหญ่ และเป็นแรงบันดาลใจต่อทั้งโลก
หลังจากยุคกาลาติกอส และการกลับมาของซีดาน ในฐานะโค้ชผ่านพ้นไป หลายคนคิดว่าเรอัลมาดริดอาจเข้าสู่ช่วงโรยราอีกครั้ง โดยเฉพาะเมื่อซูเปอร์สตาร์อย่างคริสเตียโนโรนัลโดย้ายออกจากทีมในปี สองพันสิบแปด แปด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ใช่จุดจบ มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างทีมใหม่ ที่ยืนยันกับโลกว่า ความยิ่งใหญ่ของราชันชุดขาว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเพียงคนเดียว ในวันที่โรนัลโดจากไป หลายคนบอกว่ามาดริดจะไม่มีวันเหมือนเดิม แต่คุณลองนึกภาพสิ เด็กหนุ่มที่ชื่อวินิซิอุส จูเนียร์กำลังเลี้ยงบอลฉีกแนวรับด้วยความเร็วปานสายฟ้า หรือโรดิโกที่ลงสนามทีไรก็สร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอ ยังมีเฟเดริโก วาเวลเด มิดฟิลด์พลังม้าจากอุรุกวัยที่วิ่งไม่มีหยุดแรง เอดูอาโด กามาวิงกา และชูอาเมนีที่เข้ามาสานต่อแดนกลาง จากตำนานอย่างโมดริช โครส และใช่ หัวใจของทีมอย่างคาริมเบนเซม่าก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่เงาของโรนัลโด แต่คือผู้นำที่พามาดริดกลับไปคว้าแชมป์ยูโรปอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่โลกฟุตบอลจะไม่มีวันลืม การ comeback ที่เป็นเหมือนเทพนิยาย รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงในเลกแรก แต่เบนเซม่ากลับมายิงแฮตทริกในเลก สอง พลิกสถานการณ์จนปารีสตะลึง รอบ แปด ทีม เจอเชลซี แชมป์เก่า มาดริดโดนนำ สามศูนย์ แต่โรดริโกยิงตีไข่แตก และเบนเซม่ายิงปิดเกมในช่วงต่อเวลา สร้างค่ำคืนที่สะเทือนเบอร์นาเบล และในรอบรองชิงที่ปารีส ประตูชัยจากวินิซิอุสทำให้มาดริดคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สมัยที่ สิบสี่ ใช่ครับ สิบสี่ ครั้ง ซึ่งมากกว่าทุกทีมในโลก วันนี้สนามเบอร์นาเบลไม่ได้เป็นแค่บ้านของราชันอีกต่อไป แต่ถูกปรับโฉมให้ทันสมัยที่สุดในโลก หลัง renovate เสร็จ สนามนี้มีหลังคาปิดเปิดอัตโนมัติ จอ แอล อี ดี รอบสนาม และกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของมาดริด แฟนบอลที่เข้ามาไม่ใช่แค่ได้ดูฟุตบอล แต่ได้สัมผัส experience ที่ยิ่งใหญ่ ราวกับกำลังอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งความฝัน สิ่งที่ทำให้เรอัลมาดริดยังคงเป็นราชันจนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่เพียงเงินทอง หรือการซื้อนักเตะที่เก่งที่สุด แต่คือ จิตวิญญาณของสโมสร ที่ถูกส่งต่อมานานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี จิตวิญญาณที่สอนให้ไม่ยอมแพ้ แม้จะเหลือเวลาเพียงไม่กี่นาที จิตวิญญาณที่บอกกับนักเตะทุกคนว่า เสื้อตัวนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียว แต่มันคือหัวใจของแฟนบอลทั้งโลก เรื่องราวของเรอัลมาดริดไม่ใช่แค่ตำนานลูกหนัง แต่มันคือบทเรียนในชีวิตจริง ว่าความฝันต้องใหญ่พอ ถ้าคุณอยากเป็นแค่ทีมธรรมดา คุณก็จะได้แค่ความสำเร็จธรรมดา แต่ถ้าคุณฝันจะเป็นราชัน คุณต้องกล้าที่จะเดินไปให้ไกลกว่าใคร
เมื่อพูดถึงฟุตบอล เราอาจเถียงกันได้ว่า ใครคือนักเตะที่เก่งที่สุด ใครคือทีมที่ดีที่สุดในยุคหนึ่งหนึ่งแต่เมื่อพูดถึงสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ชื่อที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือเรอัลมาดริดนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล แต่มันคือบทเรียนชีวิต ว่าถ้าคุณไม่หยุดเชื่อ ไม่หยุดฝัน และไม่หยุดสู้ วันหนึ่ง ความยิ่งใหญ่ของคุณ ก็จะถูกจารึกบนโลกนี้ เช่นเดียวกับราชันชุดขาวแห่งมาดริด ขอบคุณที่อยู่กับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คุณทุกวัน ถ้าหากคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ